大家好สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาดูเนื้อเรื่องของบทที่ 11 กันนะคะ เรามาดูกันเลย เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เราค่อยมาอ่านด้วยกันทีละประโยคทีละประโยคค่ะ ค่ะ我们在海边玩沙子。昨天是星期天，爸爸妈妈不上班。我们全家一起去海边玩。海边的风景美极了，天很蓝，海也很蓝，很多人在海里游泳。爸爸和妈妈在海边打排球，我和弟弟在海边玩沙子，妹妹在海边晒太阳。这一天好玩极了。ค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพินอินกันนะคะ แล้วให้อ่านตามด้วยนะคะ我们在海边玩沙子。昨天是星期天，爸爸妈妈不上班。我们全家一起去海边玩。我们全家一起去海边玩。海边的风景美极了。天很蓝，海也很蓝，很多人在海里游泳。爸爸和妈妈在海边打排球。我和弟弟在海边玩沙子。妹妹在海边晒太阳。这一天好玩极了。ค่ะเดี๋ยวเราจะมาอ่านแล้วก็แปลไปด้วยกันนะคะ昨天是星期天星期天ก็คือวันอาทิตย์昨天ก็คือเมื่อวานดังนั้นก็จะแปลว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ป้าป่ามาหมาปู่ช่างปานคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานไหมคะคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ไปทำงาน我们全家一起去海边玩全家ก็คือทั้งครอบครัวทั้งครอบครัวของพวกเราเนี่ย一起去一起ก็คือด้วยกัน去คือไป去ไหนคะ去อะไรเอ่ย海边玩ก็คือไปเที่ยว ที่ชายหาดนะคะ ไปเที่ยวที่ชายหาด海边的风景美极了ก็คือวิวทิวทัศน์ของชายหาดเนี่ยสวยสุดๆเลย สวยที่สุดเลย天很蓝ท้องฟ้าสีฟ้า海也很蓝ทะเลก็เป็นสีฟ้า很多人在海里游泳游泳คือว่ายน้ำ海里ก็คือในทะเล ก็คือมีคนเนี่ยว่ายน้ำหรือว่าเล่นน้ำเนี่ยอยู่ในทะเลเยอะเลย爸爸和妈妈在海边打排球คุณพ่อกับคุณแม่在海边อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ชายหาดทำอะไรเอ่ย打排球排球คือวอลเลย์บอล ก็คือเล่นวอลเลย์บอลอยู่ที่ชายหาด我和弟弟在海边玩沙子ฉันและน้องชายทำอะไรคะ玩沙子เล่นทรายอยู่ที่ชายหาด妹妹在海边晒太阳น้องสาวเนี่ยอาบแดดอยู่ที่ชายหาด这一天好玩极了วันนี้เนี่ยสนุกที่สุดเลยเดี๋ยวคำแปลนะคะจะอยู่ท้ายคลิปนะคะ ค่ะก็ไปฝึกอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย 再见。